สวัสดีครับเจียงมานะครับร้านหน่อยกวยใจครับมาแลนออกกำลังกายครับ ไง
เอาพวกไปใช้
แม่ละมันโอ้ใครนะพอดีตรงไหมเออ ไงไงไง มาแลนครับไปปั่นรถมาสนามบิน มานี่ก็มาแลน
ปักน้ำเองบ่
ครับ
ไปเร็วที่บ่
ได้ปั่นสนามบินแม่ละ
หนังกับกูเร็วหนัง
ร้านมันน้ำโอ้กูลุกกูลุกเป็นนะพี่ ร้านหน่อยครับดวงใจเอ้ยสองคนครับ นู่นนี่ นู่นนี่สองครับเขาเขาไม่ได้กี่ตม
พี่น้องถามมาว่า
เอา
ตอนแต่แต่สิมาเป็นหมอลำ
เอา
ให้ฟังแน่มันนะ
เอา
ครับตั้งแต่แรกตะกี้มันอายุสิบเจ็ดปีเฮ็ดบัตรเนาะประชาชน
ปู
ตอนนี้ไปเที่ยวแหละครับแถวระยองจันทร์ตราดบริโยงเทพมันเขาเที่ยวดอก
เอา ปู
นี่ไปเที่ยวให้งานกรรมกรแถวไซโลแถวบางปะกงแถวจังหวัดตราดแถวแหลมงอบคลองใหญ่บางกะปิทัสเขาสร้างหมดแล้วครับ ก็โอ้เที่ยวที่ไหนเป็นหมอลำคันว่าเลี้ยงลำครับตั้งแต่ออกโรงเรียนครับลำอยู่ปออกปสี่เนาะกินลงผาเสโหดเล่นตัวตลกได้กี่ ลำแถวน้องฝ่านะพ่อได้มือละแปดบาทสิบสองบาทสมัยนั้นเนาะ
อาจังไปไม่เสีย
ต่อมาเป็นบ่าวสิริละสิบหกสิบเจ็ดปีพ่อใหญ่ว่า พี่เฮียนล่ำใช่ไหมล่ะ มันจะเห็นพี่เฮียนล่ำบนอีก ผ้า เสียคาหลองคาล่ำให้ไปเฮียนน้ำอาจารย์ บุญสิงห์ปากไฟครับอยู่ยโสธรอยู่คิวรถบขสยโสธร ก็มอซาตีกับสาวนาคสาวไลสิล่ะครับเฮียนน้ำกัน ก็จะหันมากอ่ะ พ่อใหญ่กับ ข้าอาจารย์บุญสิงห์ก็พาไปอัดกองขอหน่อยขาแม่ลำเพื่อนตะวัน แล้วมันจงแก้วกาก็เปิดอยู่ขอนแก่นก่อนว่าดังเนาะ มาใหม่เฮียนอาจารย์บุญสิงห์มาแล้วพ่อใหญ่ก็ จากเฮียงไฟไม้ลำอยู่เฮียนแหละครับครับสาวติ่งอยู่บ้านก็พ่อใหญ่บุญคุยก็ หลายอยู่ครับ ตอนตออกเรียนลำตออกเรียนนะครับไม่ใช่เรียนตลกเนาะ <laughs> เจ้าจะได้ลำโอ้ แบมือแปดบาทสิบสองบาทนี่ลักไปเที่ยวได้เพิ่งผมเหยียบไปน้ำ พ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่เอาเพิ่งผมเหยียบขึ้นรถร้อยหกสิบไปกี่เนาะ ห้องเทพหาสิบห้าบาท กรุงเทพเสรภูมิครับที่รถสายยันเนาะ ดีใจไปทัน ได้เงินมาแต่ละพันได้แต่ละแปดร้อยเก้าร้อยนี่โอ้ยดีใจครับ รองเท้าเนี่ยต้องไปซื้อบันสางนิวแลนด์นะครับเพราะรองเท้าผมมันใหญ่ขายใหญ่ฝรั่งมันหลายสมัยก่อนฝรั่งหลาย บริเหตุงานดีนะครับเป็นงานหนักๆกรรมกรหาถอนมันอยู่พูนแถวกิโลสิบสองมาบะคาแถวมาตะพุด บ้านสาวเพชรสลามาเพชรสลาเนี่ย ดาราหนังเพชรสลานี่ผมเคยได้ไปอยู่พันแล้วเด้อยู่สมัยอยู่มาตะพุดก็มูสาป่าว่าอะไรไปเห็นกินเฮียนเราอยู่แล้วก็ห้อมดังใหม่เพชรสลาชาวราชสมัยนั้นดิ ต่อมาประกาศ ให้สุ่มเสียงดีอัดแผ่นเสียงมาจากสองสามก่อนอัดแผ่นให้เวลาข้างบนก็พินครแดนสารคามลุงสางเพชรเมืองเสเราออกทหารเนาะ อยู่แถวปทุมธานีล่ะ ก็โอ้ยกูอยู่เป็นงามอยู่ปทุมธานีแล้วว่ากูให้เสียงดีทรงมนเทปมาอัดเขาจะแผ่นเสียงให้ลุงสางเพชรเมืองเสแล้วก็มา ไม่เอาล่ะ โอ้ บ้านนี้ก็มา อัดอยู่บ้านไผ่ล้อมอยู่กับเสรภูมิมักไปห่างหกพันโลงยังสิล่ะ สามสี่ก่อนส่งไปหาพินครแดนสารคามพิลาดเมืองอุบล โอ้เสียงดีนะลงมาให้เบิ่งตัวนะครับเนาะ จะจอยนะครับย้อนเขาสิดิมาเบิ่งตัวอยู่ย่านเกาะ แถวย่านเกาะครับคนจัดรายการครับที่และนักจัดรายการดังได้คนจากเบื้องหลายได้พวกกาดำพวกลูกเกียรติไก่ฝ่าดาดวง แต้มตุกตีสีนินกำมาล่ออาจารย์ ขวัญใจ พญายโอ้หลายครับ กาดำลูกเกียรติ ตะกี้เนาะ อยู่สถานีก่อนว่านักร้องล่าไปว่าโอ้นี่ไผ่กีซีเสือไผ่โลดเพชรเมืองเสครับนี่ลุงสางเพชรเมืองเสไปเขาจำไปกินลูกซ่องสามคนโอ้หน้าตาดีครับปะนะ อัดได้เลยปะนะ ใส่ผู้ใดไผ่โลดเพชรเมืองเสผมนี่นะครับผมว่างพี่นครว่าพี่นครก็เสียในจานครับตายแล้วเนาะบัดปักนอก ขึ้นเมียบ้านเดินหาเงินมาอัดแผ่นเสียงให้หน้าตาดีหุ่นดีอัดเลยปะนะกลับขึ้นมา กลับมาให้อาจารย์ไปกินดูซ่องแล้วมันแต่งก่อนล่ำให้มาซ้อมอยู่บ้านสว่างบ้านเอาดัง ไอ้พญาคำพอเอาดังโอ้เป็นท่อต้องใช้ประพันธ์สิง อัดจุดแรงห้องไห้เสเดียนจังเลียเสียหลัก โอ้ตะกี้ดำหน้าอยู่หน้าคนมาเบิ่งนุ่งไฟโป้อยู่ <laughs> นั่นดังทำไมนุ่งป้อเขาเปิดแผ่นเสียงเจ้าหน้ายาบักหน่อยดังอ้อทันเหมือนนอตากแดดแล้วก็มาซุบเขา ฟังไอ้ปอกลูกปอกลูกปอกไอ้ปอกมันโอ้ก่อนลำเจ้าดูเทียมเขาว่าแต่ดังข้างห้องไห้เสเดียนเขาเจ้าเปิดสนั่นนี่มันดังเบ้าไงเลยครับ โอ้ขอบคุณพี่นครแดนสารคามพี่หลาดมังบน จำจิตอุ่นส่วงครับ ไม่เนาะไก่ฝากเพิ่นตายได้ลูกเกดมงสกลยอมสดสี คนใจแดนอีสาน โอ้หลายครับพี่นครแดนสารคามหลาดมังบนตะกี้โคตรโสคนอยากเห็นมันนี่ สมัยนั้นก่อนเนาะ มันนี่มาแลนครับ มาจะปันสนามสนามบินก็ปิดแล้ว แล้ว ก็เลยไปปันอายามากก็เลยมาแลนลูกก็มาพาลูกหลานมาเล่นอยู่ตรงหน้าสิเขาเมียแล้วล่ะ เดี๋ยวมีโอกาสดีๆสิเราสู่พี่น้องฟังหลายเรื่องครับ
จักปีแล้วที่พ่ออยู่ในวงการหมอลำมา
แต่ตอนโรงเรียนที่ปีตะกี้ของเรียนอายุที่ปีสิบเจ็ดปีเฮ็ดบัตรประชาชนหน่อยแต่เฮ็ดอยู่อีหลีแต่ปีสองเจ็ดสองแปดครับแต่ว่าอัด ล่ำนั่นก้อนนั่นพอพอออกเรียนมาปั๊บไปล่ำเลยนุ่งผ้าเสื้อหูดครับสมัยก่อนเนาะยางล่ำพูแถวน้องฝ่าหน้าโพ มันไหแรงไปล่ำเพียงมือนี่มือมือนี่เอื้อมือนี่ไปแล้วครับแบกกองท่อมเล็กหน่อยเนาะเพราะเล่นตัวตลกได้แบกกองท่อมก็ผ่านอาสากซ่ากันย่างความทรง มันห่อนตีนเขาใบตองกุงห่อตีนเขี้ยจะนั่งมัดบ่มีเกือบสมัยก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิถากเปียกยิ้วให้เกือบเนาะโอ้ยมันที่ต้นสัตว์หนึ่งของ ทุกอย่างให้นะครับจนฮอดมื้อนี้นะครับพี่น้องยังลำบากอยู่ครับน้ำก็ได้ลำให้พี่น้องฟังก็ดีใจครับว่าเกิดมามีบุญวาสนาทั้งหมอลำ ทั้งแต่แม่เป็นคู่ครับพี่ชายแต่แม่ก็เป็นคู่น้องแม่ก็เป็นคู่เป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองก็ไม่เหรียญทหารพญาปั่นปาลสารครับโอ้พญาเน่าปาลสารพญาปั่นเป็นคู่ไอ้แม่ นายทองเบาปาลสันก็เป็นคู่น้องสมัยนายกองปาลสันเป็นทหารเสนารักษ์ครับนายเนาปาลสันเนี่ยเป็นทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองครับพี่ชายใช่ไหมซึ่งผมเป็นคู่ครับผมก็เป็นคู่ครับคู่ปองคู่หมอลำ <laughs> ดีใจเกิดมากเลยลำให้พี่น้องมันโอ้ย มีแห้งใจครับพี่น้องรับยอมรับอยู่ว่าเป็นหมอลำสมัยก่อนหมอลำกับว่าหลายหลายบ่หลายกันวาสนาบ่มีก็บ่เกิดได้หมอลำ บ่ว่าหน้าตาดีหุ่นดีเสียงดีไปอัดดังเลยครับบ่แม่นนี่ครับ มันต้องบุญวาสนาสูงส่งนี่บุญวาสนา เอาไว้ซ้ำนี่ก็แม่งล่ะเนาะ บ่ว่าหมอลำหน้าตาดีหุ่นดีไปอัดดังหรอกบ่แม่นนี่ครับบุญวาสนาสำคัญ ก็สั่นหมอลำไม่มองตั้งเวทีดอกคันคันพี่น้องสิอัดแล้วก็ดังอัดแล้วก็ดังโอ้ยกะลิ้นตัวน้องนงพวกเขาอยากดังอยู่ดอกว่า แต่ผมแต่ปีสองเจ็ดสองแปดห้องไห้เสเดือนจังเลือเสียหลักรวมแล้วประมาณหกร้อยกว่าสุดไปแล้ว อ่านไปเนาะหลายหลายอยู่ครับ
จนคนหลายเขาเบิ่งสุดแต่กี้อ้อมผานี่ประมาณจักคนพ่อหลายสุดที่ตั้งวงมา
ผมประเมินบ่ได้คือคือขายสิบบาทเงินสี่หมื่นคนหลายเติบพี่น้องลองคิดลองเด้อ รอบผ่าเก็บสิบบาทครับ เก็บสิบบาทนี่ได้เงินสี่หมื่นนี่คนหลายเติบเลย
อยู่อยู่ไสกัน
อยู่ราศีสไลสาวสุนารีไปจัด ก็อยู่อำเภอกุดซุ่มนี่ก็เก็บสิบบาทครับได้เงินสี่หมื่นคนหลายเติบเลย เก็บอยู่หนองคายครับเก็บสิบบาทเงินเป็นแสนหมดเลยครับสมัยก่อน ได้หอดเซียวอยู่บัดพ้นบกคนไม่ใส่หนองคายเซกาทาบอปากขาดบึงของหลงบึงคาบึงซ้วยครับลำจะเรียบแถวนะครับแถวบึงคาเรือมาแต่เบือเชียงคาน บึงขาบึงซ้วยบึงของหลง ปากขาดเซกาทาบอโอ้จนไม่มูลบอกทั่วประเทศครับขอบคุณบุญคุณ ที่พี่น้องแฟนเพลงสุขุยคนยังบ่ลืมหนุ่มหลบไปต้องใส่กันอยู่ ยังดีใจครับ
อั่น สมัยวง รับงานจักบาทพ่อ
สมัยมีวงนี่สูงสุดคือเก้าพันหาครับ ล่ำทั้งกลางเว้นทั้งคืนสงกรานต์นี่ กลางเว้นกลางคืนกลางเว้นกลางคืนกลางเว้นขึ้นแนวนอนหางเชียงหายคนละหาไปบาทพอหอดหันลมปั๊บนอนเขาเมียล่ะกลางเว้นได้ล่ำครับแต่ว่างบ่ได้เงินสมัยก่อนเนาะ เก้าพันหานี่ถือว่าสูงสุดครับบ้านละหน้าสมัยยโสธรสิบสี่เทีย บ้านละเจ็ดบ้านละแปดบ้านกู้ใกล้ๆสนามบินนี่เจ็ดเทียแปดเทียครับ ลำยางตำรุ่งโรจน์ เพชรธงชัยสมัยก่อนบ้านละสามเทียสี่เทียจนทำมื้อนี้พี่น้องยังต้อนรับอยู่ให้ความอบอุ่นกับรุ่งโรจน์เพชรธงชัยกันอยู่ ก็ดีใจครับแต่ว่าสงกรานต์ปีนี้ผ่านไปบ่มีหยัง <laughs> พี่น้องก็ถามมาเดี๋ยวลำใส่บ่อาจารย์ก็สู้ขู่ต้นครับกระทบไปเบิดมันมีโรค โรคบ่ดีครับโรคหลายจะต้องหายไปดอก
เป็นหยังคือได้เซาตั้งวงพ่อสุดท้ายเป็นหยังคือได้
คันเศร้าตั้งวงมันก็เงินกระท้องก็บ่ใครได้ครับมันก็ได้ลำโพดครับแต่ว่าเงินมันบ่ได้ ตอนบ่เฮ็ดวงได้เงินได้ครับพอได้ใช้ได้สอย ตอนเฮ็ดวงก็ได้ปันลูกน้องใส่ผู้ละคนเขาจะหน้าเป็นธงพุ่นล่ะผมเหมาเวทีเหมาเหมาหมอลำเข้ามาเลย เวทีก็เอาเหล็กเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดคือผ่านสากหนังดึงขึ้นน้ำฝนมากก็ดึงลงบ่ได้เฮ็ดโค้งเหล็กแบบนี้ครับสมัยก่อนเนาะ เฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากครับพี่น้องเอ้ย ได้เงินมาเท่าใดก็บ่ยัง เอาซื้อตะบงซื้อเข็มกัดซื้อ สุดเต้นซื้อนั่นซื้อนี่เขาว่าดีขายฮอดรถปิกอัพไปเฮ็ดเสียงเสียงไม่ที่ครับ สมัยก่อนทุกเมืองโอ้เขาเจ้าลงทุนหลายลงสามสั้นสี่สั้นคันผมมาดังตอนนี้ว้ายเบิ่งมาได้ครับ จะบอกไปที่สิบแปดสั้นหมดแล้ว ตะกี้ไปที่สั้นเดียวนึงสั้นสองกับสั้นกองกับว่าครับเดี๋ยวนี้มันแค่หาสั้นหกสั้นหมดแล้ว คันผมดังตอนพวกอายุซ้ำนี่ปีนี้ว้ายเสียบอกสิบแปดสั้นหมดเลยไปที่ เชียงเสียงเอาหอดจากแต่เลดหอดกรุงเทพเลยดังเดี๋ยวปานนั้นตะกี้มันเชียงเสียงในปากสิบแปดปากสิบห้าเนาะ ก็เฮ็ดข้าวอยู่พี่น้องก็ก็โอ้ซื้อว่าสูงไหมครับแต่บ่รวยนะครับบ่ได้รวยบ่ได้พอกินได้อยากครับว่า ห้องมันเขาจะโอ้เราก็จะอยู่ดีกินสุขเนาะอยู่ดีครับแต่บางบ่มีหนี้มีสินบ่ได้ร่ำรวยมหาศาลคือหมู่เพิ่น หมู่เขาเจ้าบ่มาร่ำเขาเจ้าก็ร่ำรวยอยู่ แต่ผมก็ได้ธรรมดาครับพอได้อยู่ได้กินได้อยากพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
นางเอกผู้ใดเป็นนางเอก
นางเอกสาวดวงเดือนเพชรธงชัยครับโน่นนั่งนงหลาดเป็นตัวโกงที่ว้ายมวนกรุบเทียบอยู่ อยู่น้ำพยาบาลกับพยาเหวิงลุงเอ้ยพยาเหวยลุงสุยาเพิ่นกองน้อยขาแม่ พยาบวิบุญศิลป์ลุงที่น้ำเพิ่นมอบประเด็นศิลป์ท่อตรงใส่กับพันสิมีแต่หมอลำแถวมีแต่ผมเป็นพระเอกที่ คนรูปรอครับมันสมัยนี้ได้แสดงหนังหมดละ <coughs> คันนี้เมียฝรั่งน่ะแสดงหนังแล้วผมก็บ่หน้าตาได้ฝรั่งเขาหุ่นแต่ว่านี่บ้านเฮานี่โอ้ย แต่ว่าเขาเจ้าก็ติดต่อมาอยู่เสร็จเป็นพ่อปัญญาโอ้ยเขาเป็นพ่อปัญญาผมบ่แสดงกันเป็นพระเอกที่เป็น <laughs> บอกสาธิตอยู่ ก็บอกฝ่ายพระไร่พระไร่พ่อในฝ่ายว่าไอ้ไปแสดงได้ไหมครับ แต่เป็นพระเอกนี่เอากันเป็นตัวของหมอนี่พ่อมูนี่มักเป็นพระเอก โอ้เมียนะ
ฝากใส่
ฝากพี่น้องกันแล้วกันเด้อ มาแลนสิพาหลานลูกกับเมียเราคำเด้อ โอกาสหน้าได้มีเรื่องเล่าพี่น้องทุกทักทายมาในเฟซจะเบ้าเรื่องอะไรฟังเบ้าเรื่องหมอลำสิเบ้าสู่ฟังครับ สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ